สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้ผมก็ได้เกียรติจากน้องนิ่มนะฮะ นะครับเดินทางมานะครับไกลเลยไกลแสนไกล น้องนิ่มก็มาบ่อยนะมาเป่ายันกับเรานะทีนี้น้องนิ่มวันนี้ น้องนิ่มก็เคยมาทำพิธีบาทาบำบัดหลายรอบแล้วจริงไหม
ค่ะ
ใช่ไหมเกี่ยวกับสุขภาพเราใช่ไหม วันนี้น้องนิ่มมีความต้องการให้พี่ทำอะไร
ต้องการที่จะให้อาจารย์ทำเกี่ยวกับหน้าค่ะให้เสริมสวยก็คือให้ถุงใต้ตาเนี่ยหายไปแล้วก็เสริมจมูกแล้วก็ฟันค่ะฟันให้ชิด
อ๋อ น้องนิ่มต้องการทำให้ถุงใต้ตามันหายไป เสริมจมูกให้สวย
หน้าเด็กค่ะประมาณนี้
ให้หน้าเด็ก
ใช่
ให้หน้าเด็ก งั้นผมขออนุญาต
เดี๋ยวเอาน้ำ
ดูหน้าก่อน
อืม
ดูหน้าก่อนดูให้ดีนะ ถ่ายรูปหน่อย มีมือถือไหม เดี๋ยวพี่หยิบให้ ถ่ายรูป before and after อันนี้หมวดแล้วนะหมวดเสริมสวยนะ
อืม
เป็นพลังจิตเป็นความเชื่อถูกต้องไหม ถูกต้องไหม ถ่ายรูปก่อนนะหนูถ่ายรูปหน้า ถ่ายรูปหน้าหนูเองแหละ
ดำมาก
ไม่เป็นไร ถ่ายรูป ถ่ายยัง โอเค ทีนี้ เดี๋ยวพี่ขออนุญาตน้ำมันงาปลุกเสกนะ
ระวังจะเกิดเข้าตา
นะ พี่วนามาดูตอนนี้เห็นอะไรบ้างผมจะทำตรงนี้นะ
ค่ะ
ลบฝ้าลบอะไรให้ดีที่สุดเลย
อืม
นะแล้วให้จมูกโด่งให้ทำทั้งหน้าว่างั้นเถอะคุณป้ามาดู คุณป้ากับพี่วนามากรุ๊ปเดียวกันนะคน
เดี๋ยวระวัง ฟัน
ละที่กันนะ แล้วฟัน แยกฟันหน่อย
ฟันค่ะ
อืม
โอเคนะ
อ่า
ของจริงต้องพิสูจน์ได้จริงไหม พลังจิตใช่ไหมต้องพิสูจน์ได้ ต้องการให้พี่ทำใช่ไหม
ใช่
พี่บังคับหนูปะเนี่ย
ไม่ได้บังคับค่ะ
หนูเดินทางมาหาพี่เองจริงไหม
ใช่
เป็นความเชื่อของหนูนะถ้าพี่ทำให้แล้วหนูดีขึ้นหนูชอบไหม
ชอบ
แล้วหนูต้องไปผ่าตัดต่างประเทศไหม
ไม่ต้อง
ถูกต้องไหมโอเค นี่หลวงปู่สวัสดิ์วัดสารปูนน่ะอาจารย์พี่นะท่านปลุกให้นะฮะท่านมรณภาพไปแล้วนะฮะ หลวงพ่อเอียดวัดไผ่ล้อมกับหลวงพ่อเพิ่มวัดป้อมแก้วท่านก็เคารพศรัทธาหลวงปู่สวัสดิ์วัดสารปูนนะฮะทีนี้ท่านก็ปลุกเป็นหัวฤาษีให้ ก็เป็นมงคลใช่ไหมฮะ นอนเลยนอนเลย เดี๋ยวพี่จะ อันนั้น ผมก็ไม่ใช่หมอถูกต้องไหมแต่ผมจะใช้เมื่อมีความต้องการให้ผมทำให้ใช่ไหมผมก็จะทำสวยให้ตามความเชื่อจริงหรือเปล่า นิ่มก็เชื่อผมก็จะทำให้ ดับแรกลงก่อน นะมันนี่ อย่านะ ดูเป็นตัวอย่าง นี่ ดูโหนกแก้มนะนี่ เฮ้ยนิ่มใส่เหล็กมาปะเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใส่เหล็กนะ เอาตรงคอได้ไหม คอยืดคอหน่อย ลบรอย เหี่ยวย่นนะให้สวยขึ้นโอเคไหมอันนี้เป็นศาสตร์ใหม่อันเป็นศาสตร์ที่ทำมาหลายคนแล้วนะใช่ไหม เป็นความเชื่อเองนะถูกต้องไหม เมื่อเชื่อแล้ว เราต้องทำให้ดีที่สุดจริงไหม เอาตรงนี้ก่อน นี่มือนะเนี่ยนะ ยังไม่ถึงกับเท้า <laughs> เดี๋ยวเท้าค่อยปิดจ็อบ <laughs> มือก่อน นี่นะนี่ใช้มือนะ เดี๋ยวก่อนเท้าบ้าง นี่ นะถ่ายให้เห็นสดๆจริงไหม วิธีนี้มันดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่า มันเห็นเลยมันไม่ต้องไปผ่าตัดซึ่งผ่าตัดต้องเจ็บไหม กระดูกเราหลุดจากหน้าเนี่ยดีไหมแล้วเราต้องป่วยไปเป็นเดือนๆไหมผ่า ใช่ไหม เดี๋ยวดู ว่ามือกับเท้าพลังจิตเนี่ยใช่ไหม จะทำให้น้องนิ่มสวยกว่าเดิมได้ไหมถูกต้องไหม อย่าไปเหยียบเล่นนะ ไม่มีวิชาอาคมไปเหยียบไม่ได้ใช่ไหม กระดูกหักกระดูกแตกเลย อ้าวอีกข้างหนึ่ง มาใกล้พี่มาใกล้พี่มาใกล้พี่ให้มีที่จับหน่อย
ค่ะ
มา
หนักไหม
เดี๋ยวดู
สาวค่ะอาจารย์
เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวดู
เทเทปรายงานนี้
เดี๋ยวดู ดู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 เธอทำ <laughs> ทำไมถึงทำกับฉันได้ ดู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 เธอทำนะ
นี่ใส่คอนแทคเปล่าอ่ะ ไม่ใส่ค่ะ
เฮ้ยครับพี่ครับพี่นี่ไปโอเคให้พี่มีราวเกาะหน่อยโอเค ขออนุญาตนะ อ้าวผมออกหน่อย เดี๋ยวบอกเราโทรกลับก่อน อยู่กับลูกศิษย์อยู่
ฮัลโหลฮัลโหล
เดี๋ยวโทรกลับเดี๋ยวโทรกลับ
ฮัลโหลค่ะ
โทรกลับ
พอดีอยู่กับลูกศิษย์อยู่ค่ะพ่อเดี๋ยวโทรกลับไปนะคะพ่อ
โทรกลับโทรกลับเดี๋ยวโทรกลับ
ค่ะพ่อ ได้ได้เดี๋ยวหนูแจ้งพี่ให้ค่ะพ่อ อ๋อ
เดี๋ยวโทรกลับ
ได้ได้ค่ะพ่อค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะพ่อ
เห็นไหม ขนาดคุณพ่อโทรมาต้องขออนุญาตคุณพ่อโทรกลับเราต้องดูแลใช่ไหม
ค่ะ
น้องๆเขาเดือดร้อนเขาต้องการสวยเป็น Miss Thailand Universe ใช่ไหม เราก็ต้องดูแลให้ดี อย่าไปเหยียบเล่นถูกต้องไหมของพวกนี้คุณป้านี่ เป็นมีวิชาพวก ทางด้านนวดบ้างไหมคุณป้า
ไม่มีค่ะ
และเหยียบอย่างเงี้ยถ้าเหยียบไม่เป็นตายไหม
ได้ค่ะ
ไส้แตะหมายถึงว่าสมองไหลลงไหม
ใช่
ไม่ได้นะมันต้องรู้น้ำหนักถูกต้องไหม แล้วผมไม่ได้เรียนกับใครมาผมจะไปรู้ได้ไง เพียงแต่ว่าพระท่านมาสื่อถูกต้องไหมเป็นความเชื่อ
ค่ะ
และทำอย่างเงี้ยเป็นแสนๆเคสแล้วถูกต้องไหมทั้งเกี่ยวกับคนป่วยเจ็บป่วยใช่ไหมเขามาขอให้ช่วยผมก็ทำใช่ไหม
ค่ะ
แต่ผมก็บอกกันนะผมไม่ใช่หมอนะถ้าจะให้ทำพิธีได้ใช่ไหม หันหน้ามาตรงๆ นะเราเป็นคนใจดีแต่มันเสียงดังเท่านั้นนะ
ตลก
มันตลกไหม ไม่เครียดนะ เดี๋ยว อย่างนี้ นี่หน่อยจมูกโด่งๆหน่อย ทำที่เราพอทำได้ให้ดีขึ้นใช่ไหมล่ะเราไม่ได้มีเครื่องไม้เครื่องมือถึงขนาดใช่ไหม แพทย์ขนาดนั้นใช่ไหมแค่มือกับเท้าเนี่ยพอแล้วใช่ไหมที่เราพอทำได้ ใช้เท้าช่วยหน่อย ใช้เหล็กใส่เหล็กดัดป่ะ
ไม่ใส่ค่ะ
ไม่ใส่ดีละ ใส่เหล็กก็ได้แต่ต้องบอกหน่อยใช่ไหมจะได้เหยียบให้ตรงจุด ข้ามมาเลยดีกว่านะ ได้ไวหน่อย
พักไหลไม่ไหวแล้ว
นี่ เนี่ย เราไม่ต้องไปเกาหลีใช่ไหม เรามาหาเกาเหลาก็ได้ <laughs> เกาเหลาก็อยู่เมืองไทยนะฮะ อาจารย์เอตาที่ก็เป็นเกาเหลาใช่ไหม นะบาทาบำบัดก็มีประโยชน์ใช่ไหม ช่วยทั้ง ให้คน
อืม
หายป่วย นะ เหยียบฟันต่อ จริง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 เห็นไหมอัดพลังเข้าไป เหยียบตาก่อน นี่ อันนี้ เหยียบท้องหน่อยท้องนี่ท้อง ท้องถูกต้องไหม ท้อง เดี๋ยวดูน่าจะเด้งน่าจะผ่องไหม ดูนะอย่างนี้นะ ใจร้อน เหยียบคอหน่อย เดี๋ยวเอาฝั่งนี้ก่อน ลบรอย เขาเรียกนะคอใช่ไหม อ้าว โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะหนู นี่ทำให้ผมดกดำเป็นความเชื่อนะ ตบคอหน่อย จัดสูงแน่ ลุกขึ้นนะ ลุกขึ้นดาดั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 น ให้พี่เขาดูขออนุญาตนะหนูนะ นี่ มาดูเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงไหม พี่วนา
อืม
ดู
ถุงหาย
ถุงใต้ตานิ่มดู นิ่มดูเองด้วย คุณป้าเห็นอะไรเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
คุณป้าบอกให้ผมหน่อยสิ เขาบอกว่าถ้าศัลยกรรม
อืม
ต้องทำให้เห็นชัดเจนเลยจริงไหมทางวิทยาศาสตร์จริงไหม แต่อันนี้ผมทำพิธีพลังจิตใช่ไหม
ค่ะ
ก็ต้องทำให้เห็นเช่นกันจริงไหมถึงจะพิสูจน์ได้ทางวิทยาศาสตร์เห็นอะไรบ้าง
ค่ะ หน้าตึงขึ้นหน้าตึงขึ้น
ดูคนอื่นนะนี่คำพูดจากคนข้างนอกถูกต้องไหม พี่เห็นตรงไหนบ้าง พี่วรรณากับคุณป้ามาด้วยกัน
อืม
เห็นตรงไหนดีบ้าง
ดีอ่ะจมูกมีรูปร่าง
หน้า ใส เออ
จมูก
จมูก
โด่งขึ้นไหม
โด่งขึ้น
โหนกแก้มซ้ายขวายุบลงไหม
ยุบลง
ยุบลงไหมป้า
ค่ะ
หน้าเนี่ยใสขึ้นไหม
ใสขึ้น สว่างขึ้น
แล้วถุงใต้ตาเป็นไง
หาย
นิ่มดูของนิ่มมั่ง ไปด้วยกันไหมป้า
ค่ะ
ป้าว่ามันแปลกไหม
แปลกค่ะ
พี่ว่าแปลกไหมพี่วนา แล้วอย่างนี้เราสู้ต่างประเทศได้ไหม
ได้
ได้น้องนิ่มเห็นอะไรบ้างเจ้าตัวเองเลยนะ น้องพิสูจน์เห็นอะไรบ้าง
จมูกโล่งจมูกโล่งจมูกดีขึ้น
จมูกดีขึ้นมันโด่งขึ้นไหม
โด่งขึ้น
โด่งขึ้น ซ้ายขวาเนี่ยโหนกแก้มซ้ายขวาหนูอะ
แคบลง
แบนไหม
ยุบลง
ยุบลง ยุบลงถูกต้องไหม ตาเป็นไง สว่างขึ้นไหมดูตาเนี่ย หวานขึ้นไหม
ตาสว่าง
ตาสว่างขึ้น จริงไหม แล้วฟันเป็นไง ดีไหม
ชิดขึ้นนิดนึง
ชิดขึ้นมานิดหนึ่งด้วยใช่ไหม ถ่ายรูปเลย เมื่อกี้ถ่ายรูปก่อนอันนี้ถ่ายรูปหลังถูกต้องไหม
จะเอาฟันอีกไหมอาจารย์เหยียบ
เดี๋ยวให้เหยียบฟันอีกหน่อย
ค่ะ
เห็นไหมมันต้องละเอียดถูกต้องไหม
เดี๋ยวจากอาจารย์เสร็จแล้วก็จะไปทำฟันต่อละ
เหยียบก่อนดูหน้าดูผิวหน้าก่อน เห็นไหมฝ้าเฟอร์ที่มาเป็นตอนแรกน่ะ
มีค่ะ
หายไหม
หาย
มันหายไปไหนอ่ะ
เออ
ป้าว่าหายไปไหนฝ้า
เออ
ป้าว่าไงเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องอะไรอ่ะ
ค่ะเรื่องปาฏิหาริย์
ปาฏิหาริย์แล้วใช่ไหม
ค่ะ
ความเชื่อของป้าใช่ไหม
ค่ะ
ก็นี่ไงถ้าผมเกิดยุคก่อนเนี่ยผมโดน พ่อมดหมอผีไง โดนเอาไฟเผาคอกทั้งเป็นแล้ว ก็มันเก่งเกินอ่ะจริงไหม
ค่ะ
อ้าว นิ่มดูซิเป็นไงหน้าสว่างไหมแล้วออร่ามันทำง่ายไหมล่ะพี่ นี่ออร่าไหม สว่างเลยไหม
ค่ะ
ตอนแรกนี่ อส่วนอยู่ใช่ไหม มาครั้งแรกนี่อส่วนใช่ไหม อันนี้ออร่าไหม นิ่มเป็นไงถ่ายรูปยัง อะไรเปลี่ยนแปลงไหมเปรียบเทียบกัน เป็นไง
ตาสว่าง
นิ่มขออนุญาตลุกขออนุญาตโพสหน่อยนิ่มมา อาจารย์อ้อขออนุญาตหน่อยดูนะฮะความสว่างของนิ่มนะฮะ นิ่มถ่ายรูปนี่นิ่มขออนุญาตหน่อยนะ ขออนุญาต นิ่มอยู่ตรงพี่ก็ได้มาเห็นไหม นิ่มสังเกตในกระจกเนี่ยนิ่มให้พ่อแม่พี่น้องดูนะนิ่มขออนุญาตนะโอเค เนี่ยนิ่มถืออันนี้ไว้ด้วยโหนกแก้มซ้ายขวาเนี่ยนิ่มยุบไหม
ยุบลงค่ะ
นิ่มเอียงซ้ายให้พ่อแม่พี่น้องดูเห็นไหมเรียบเลยนะอ้าวอีกฝั่งหนึ่งมาเอียงมาทางฝั่งนี้ เห็นไหมเรียบไปเลยนะจมูกโด่งขึ้นไหม
โด่งขึ้นค่ะ
โด่งขึ้นนะพ่อแม่พี่น้องนี่เป็น
มีสัน
จริงไหมพี่วรรณากับคุณป้า
ค่ะค่ะ
แล้วหน้าใสสว่างขึ้นไหม
หน้าใสขึ้น
แล้วถุงใต้ตาล่ะ หายไหม
หาย
หาย กระที่เป็นน่ะเต็มเลยหายไหม
ยุบลง เบาจางลงค่ะ
จางลงจริงหรือเปล่า
เป็นสีหน้าเป็นสีชมพู
หน้าเป็นสีชมพูด้วย ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วจะให้ผมไปเรียนกับใครล่ะก็ในเมื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขามาอยู่ที่ผมจริงไหม
ค่ะ
ผมต้องเปิดสอนแล้ววิชานี้จริงไหมหนึ่งในโลกจริงหรือเปล่า นี่ใช่ไหมเป็นเหตุที่นิ่มมาหาพี่
ใช่
เพราะเชื่อว่าพี่ทำได้จริงไหม
รักษาหน้า รักษาผิวหน้า
พี่ไม่ใช่หมอแต่พี่ทำพิธีเสริมสวยให้จริงไหมอย่าพูดคำว่ารักษากับพี่เดี๋ยวพี่โดนจับ <laughs> เพราะทุกคนก็จ้องจะจับไงใช่ไหมเพราะว่าเก่งเกินไปอ่ะ จริงหรือเปล่าเก่งเกินไป เขาเรียกว่าทำดีแต่อย่าเด่นจะเป็นภัยใช่ไหม ไม่มีใครเขาเห็นเราเด่นเกินจริงหรือเปล่าพี่ใช่ไหมแต่ถ้าทำอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
เมืองไทยจะมีชื่อเสียงไหม เมืองนอกจะบินมาไหม
ค่ะ
ให้ดูอีกทีหนึ่ง พี่วนาคุณป้าดูหน่อย
อืม
ถูกใจไหม
เริ่มสดใส
ตอนแรกเชื่อว่าผมจะทำอย่างนี้ได้คุณป้าเชื่อไหมว่าผม
สีชมพูแล้ว